วันนี้มาดอง
สวัสดีครับ เอาเนี่ยความเฮฮาของ สองสีเอื้อยกับน้องเฮ็ดหยังกันเนี่ย
ซื้ออีปูมาจะดองอีก
ขัวไก่บ้านนะครับนี่ครับขัวไก่บ้าน นี่ปลายังเคยปลาเสื่อม
บ่แมนได้
ปลายัง
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนปลานางปลานางปลานาง
ปลานางเพียงให้คุณตา
คุณหน่อยเห็นยังคุณหน่อย
เฮ็ดเขียงสิไปเอาหยวก ปิ้งปลาให้คุณตาค่ะ
สองเอ้ยน้องสองสี <laughs> พอกันเจอปูกันแต่เช้าจะอดหาแต่แนวกินแต่ละมื้อแต่ละเว้น
นี่ได้อีปูนี่ได้อีปู ห้ามมาจกน้ำจะกัดนี่
บอกมัวจะจกมือเพิ่นเศร้าแมบแบบโอ้ยล้างเอาอีกนี่น้ำมันอันคุณแล้ว
เดี๋ยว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 คุณดูเขาสิเฮ็ดเอาเกิดมันตำเหล็กเขา เกิดไม่เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุเลย ขัวไก่บ้านครับขัวไก่บ้านให้เปื่อยๆก่อนจักหน่อย กูว่าทันได้เปื่อยง่ายดอกนี่จ่าย
เอาเขาจะไปเอาขวดอยู่
บ่ว่าทันได้เปื่อยง่าย
แล้วฝ่าไปบอกเขาเขาเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวมันจะเปื่อยใส่ มันเบ๊ะเบ๊ะก้อนละมันนัวๆเนาะแตง
คืออยู่จังซี่เปื่อยบาดนี้เอาน้ำใส่
เอากล่องถ่ายให้แม่นี่
ได้
กล่องแม่ ผู้ถ่ายงาม
เข้าไปใส่อีก
ทำไมไม่เฮ็ดเองก็ได้
เรื่องอะไรอยู่ เนี่ย ใส่อันเปิด ใส่ครับเขาไปอัน
ทำไมแม่สิเขาเฟซ
แอปโอ้นี่ดิ เอ้ยล่ะเอานี่ บ่เขาเฟซดอกเขากล่องธรรมดา
ปิ้งปลาค่ะ
ถ่ายรูปภาพนี้ขัวไก่
คั่วไก่จะแกงใส่หยวก
อ๋อ ครับผมมาครับมาครับเสาร์นี้วันที่6 วันที่6 ธันวา โอ้ยปิ่ง
เช้านี้แกงไก่ แกงไก่ใส่หยวกหยวกยังไม่ตัด
อยู่กับว่าได้ตัดครับ ขี้ตือเฮา ขี้ตือไงแต่ละคน
แกงหยวกใส่ไก่ไก่ยังไม่ตัด หยวกยังไม่ตัด
มวนไปหนาครับมวนไปหนา
นี่แกงไก่ค่ะกำลังเดือด กำลังฟดเบ๊ะเบ๊ะเลย
แต่ละคนแต่ละมือ เป็นย้อนไอ้ปะนาง
บิ่งปะนางให้ตา
ปะนางปี <coughs> โอ้ยครับ
น่ากินไหมคะ
อากาศกำลังดีครับลมว่อยๆ
โอเคค่ะ
อากาศหนาวอีกแล้วมื้อนี้ ครับมาเด้อมาเด้อ
สิไปล้างอีปูอีก
ปิ้งปลานาง
หัวใส่ติ
แม่นแล้วหัวใส่ ตู้ใหม่เมื่อไหร่หัวมันสุกอยู่
เอาก็เฮ็ดแต่ที่ละโตหั่นนะ
กำลังเฮ็ดให้อยู่
สิอันสิไปเบิ่งคุณแตงสับหน่อไม้ก่อนโอ้สับหยวก
เออ ไปถ่ายให้เราพุ่น ถ่ายแล้วเราสับหยวก ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องยูแอปแดงของเรา ครับผม แล้วก็ไปที่ <coughs> แอปฟ้าได้นำนะครับเด้อ แทนนครนะครับผม หรือตามชื่อช่องของเราเลยครับผม Tharika Story ครับ หาอยู่หากิน หาไปจั่งซั้นล่ะครับ <coughs> ชีวิตนำชนบทนำบ้านนอกเฮา ห่างไกลเมือง ห่างไกลเมือง <laughs> 18 โล บ่ไกลปานใดครับ แต่ว่าก็ ครับ ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน จั่งหอม นี่กับข้าวเฮาก็ใส่ถ่านนะครับผม บ้านบ้าน ไปได้ทั้งกินแน่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามลุงอ้วนด้วยนะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ ให้ผ่านเนี่ย ตอนนี้ผู้ติดตามก็ 4,000 กว่าแล้ว เอาจักหมื่นคนนี่ก็พอแล้วครับผม ช่องน้อยๆ เฮา มาพูดคุย เว้านัวหัวม่วนกันได้ครับ อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า